สื่อออนไลน์นะคะมีอิทธิพลในชีวิตประจำวันนะคะโดยเฉพาะในเด็กยุคเจนปัจจุบันเนี่ยค่ะการสูบบุหรี่ที่เราอยากจะลดละแล้วก็ต่อต้านในส่วนนี้ทำให้สังคมน่าอยู่มากขึ้นค่ะทำให้เกิดเป็นสังคมที่ปลอดบุหรี่ในส่วนของโรงเรียนหรือว่าพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนั่นเองค่ะ ค่ะชื่อนางสาวริฟานปุปัวนะคะมาจากกลุ่ม Develop Studio จังหวัดนราธิวาสค่ะค่ะสื่อออนไลน์นะคะก็มีอิทธิพลในชีวิตประจำวันนะคะโดยเฉพาะในเด็กยุคเจนปัจจุบันเนี่ยค่ะที่ขับเคลื่อนด้วยสื่อออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียลมีเดียสื่อการเรียนรู้ต่างๆก็ล้วนแล้วจะเป็นสื่อออนไลน์ทั้งสิ้นค่ะ เบื้องต้นนะคะก็จะมีเป็นคลิปหนังสั้นนะคะที่จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับการการต้านยาเสพติดแล้วก็จะเป็นในส่วนของพอดแคสต์แล้วก็ TikTok ที่ให้ความรู้สั้นๆเบื้องต้นค่ะ แรงบันดาลใจเกิดจากเหตุการณ์ต่างๆในสังคมในสมัยปัจจุบันเนี่ยนะคะที่มีปัจจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องการสูบบุหรี่ที่เราอยากจะลดละแล้วก็ต่อต้านในส่วนนี้ทำให้สังคมน่าอยู่มากขึ้นค่ะ ก็คาดหวังที่ ผู้เสพสื่อนะคะที่ได้เสพสื่อในส่วนที่เราได้ทำไปนะคะได้ฉุกคิดในส่วนนี้นิดหน่อยก็น่าจะเป็นผลดีกับสังคมแล้วค่ะความประทับใจนะคะก็น่าจะเป็นในส่วนของการร่วมงานค่ะที่พี่ๆเนี่ยได้ให้คำปรึกษาที่ดีมีมิตรสัมพันธ์ที่ดีทำให้เรากล้าที่จะปรึกษางานทำให้ดำเนินการไปได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะในส่วนของสื่อที่พวกหนูผลิตนี้นะคะมันอาจจะไม่ได้ทำให้เกิดการลดละเลิกโดยสิ้นเชิงนะในกลุ่มเป้าหมายนะคะแต่หนูคิดว่ามันอาจจะทำให้เกิดเป็นสังคมที่ปลอดบุหรี่ในส่วนของโรงเรียนหรือว่าพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนั่นเองค่ะ